เกาะแห่งงู ที่บราซิล เกาะที่อันตรายที่สุดในโลกที่มนุษย์ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ เกาะงูคลั่ง ชื่อนี้ไม่ได้ตั้งมาเล่นๆ มันคือเกาะที่เต็มไปด้วยงูพิษร้ายแรง ว่ากันว่ามันเยอะขนาดที่ว่าถ้าจะไปเกาะแห่งนี้ เมื่อก้าวลงไปจะได้เจองูพิษแน่นอน เพราะทุกตารางเมตรจะมีงูพิษอยู่ หนึ่งถึงห้า ตัว มันเหมือนจะพูดเกินจริง แต่มันคือเรื่องจริง อิลยาดาเกมาดากรังจี เป็นเกาะนอกชายฝั่งรัฐเซาเปาโล ที่บราซิล บางครั้งถูกเรียกว่าเกาะงูคลั่ง สาเหตุเพราะเป็นเกาะที่เต็มไปด้วยงูพิษจำนวนมาก ดังนั้นจึงกลายเป็นสถานที่สุดอันตราย ทำให้ไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่หรือเข้าไปรุกรานเลย เกาะนี้มีขนาดเล็ก และมีภูมิประเทศที่แตกต่างกันมากมาย ตั้งแต่หินเปลือย ไปจนถึงป่าฝน และสภาพอากาศที่อบอุ่น มันเป็นบ้านเพียงหลังเดียวของงูที่ใกล้สูญพันธุ์ เกาะแห่งนี้ปิดให้บริการเพื่อปกป้องทั้งประชาชนและประชากรงู การเข้าถึงนั้นมีให้เฉพาะกับกองทัพเรือบราซิล และนักวิจัยที่ได้รับการคัดเลือกจากสถาบันชิโกเมนเดส เพื่อการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งเป็นหน่วยอนุรักษ์ของรัฐบาลกลางบราซิล มีพืชพันธุ์หลากหลาย เกาะถูกปกคลุมด้วยป่าฝนบางส่วน และบางส่วนของหิน และพื้นที่หญ้าที่ปกคลุมไปด้วยหญ้า ซึ่งเป็นผลมาจากการตัดไม้ทำลายป่า ชื่อเกาะคำว่าเกมาดา ในภาษาโปรตุเกส แปลว่าเผา ประภาคารถูกสร้างขึ้นในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เพื่อนำเรือออกจากเกาะ มนุษย์คนสุดท้ายออกจากเกาะเมื่อประภาคารหันมาใช้ระบบอัตโนมัติ เกาะอยู่ในระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลถึง สองร้อยหก เมตร เหนือระดับน้ำทะเล บรรยากาศภายในเกาะเงียบสงัดไร้เสียงใดๆ แม้แต่เสียงนกร้อง นอกจากนี้ยังเต็มไปด้วยหยากไย่ใยแมงมุมเกาะตามยอดไม้ ดูแล้วช่างน่ากลัวยิ่งนัก แต่ที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือ ทุกๆตารางเมตรบนเกาะแห่งนี้จะพบงูพิษซ่อนตัว ซึ่งอย่างต่ำจะพบ ห้า ตัว ที่ซ่อนตัวอยู่ตามพุ่มไม้ ซอกต่างๆของป่า โดยเฉพาะงูพิษสายพันธุ์โกลเด้นแลนเฮด ซึ่งพบมากที่สุดบนเกาะ พิษของมันสามารถสังหารชีวิตมนุษย์ได้อีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นในช่วงหน้าฝน เหล่าบรรดางูทั้งหลายก็จะออกมาเพ่นพ่านยั้วเยี้ยเต็มไปหมด จึงไม่น่าแปลกใจที่สถานที่แห่งนี้ไม่ค่อยมีมนุษย์อยู่อาศัย งูพิษโกลเด้นแลนเฮด เป็นงูพิษสายพันธุ์เฉพาะถิ่นในวงย่อยของงูหางกระดิ่ง ชื่อของสายพันธุ์มาจากท้องสีน้ำตาลเหลืองอ่อน และหัวที่มีรูปทรงเหมือนหอก ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของงูในสกุลโบทรอป งูชนิดนี้มีพิษที่รุนแรงมาก พิษของมันรุนแรงมากกว่างูพิษบนแผ่นดินใหญ่ถึง ห้า เท่า และจัดว่าเป็นงูถิ่นเดียวที่มีถิ่นอาศัยอยู่บนเกาะเท่านั้น โดยอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นมาก ประมาณไว้ว่ามีงูโกลเด้นแลนเฮดราว ห้าพัน ตัวบนเกาะ งูพิษนี้มันน่ากลัวยังไง นักวิจัยประเมินว่าบนเกาะอาศัยอยู่ระหว่างงู หนึ่งถึงห้า ตัวต่อตารางเมตร ระหว่างงู หนึ่งถึงห้า ตัวต่อตารางเมตร คุณคิดว่าอาจไม่น่ากลัวนัก หากว่างูตัวนั้นยาวไม่กี่นิ้ว และไม่เป็นพิษ เช่นที่มานิโทบาสแน็กเดน ที่ประเทศแคนาดา แต่งูที่เกมาดากรังจี เป็นงูพิษร้ายแรงที่มีความยาวกว่าครึ่งเมตร ร้อยละเก้าสิบของการเสียชีวิตจากงูที่บราซิลมาจากงูชนิดนี้ แถมมีพิษมากกว่างูบนฝั่งแผ่นดินใหญ่ถึง ห้า เท่า สาเหตุจากระบบวิวัฒนาการ พวกมันอาศัยอยู่บนเกาะที่ขาดแคลนอาหาร อาหารของมันมีขนาดใหญ่กว่าตัวมันมากๆ เช่นบรรดานกพลัดถิ่น พิษของมันจึงต้องรุนแรงพอที่จะหยุดหรือฆ่าได้ในทันที แถมพิษที่ออกฤทธิ์จะออกฤทธิ์รวดเร็วมาก มันจะหลอมละลายเนื้อบริเวณรอบๆรอยกัดของมัน การประมาณจำนวนประชากรล่าสุดของงูการ์เด้นแลนเฮด พบว่ามีราว สองพัน ถึง สี่พัน ตัว สาเหตุจากทรัพยากรอาหารที่มีจำกัด และจำนวนประชากรอยู่ในระดับที่จำกัด ดังนั้นกองทัพเรือประจำประเทศบราซิล ประกาศให้เกาะนี้เป็นเขตหวงห้ามไม่ให้ประชาชนเข้าไป เพื่อป้องกันอันตราย แต่บางครั้งก็มีการยกเว้นให้กับนักวิทยาศาสตร์ ให้เข้าไปทำการศึกษาได้อยู่บ้างเป็นบางครั้ง แม้จะดูเหมือนเกาะที่เต็มไปด้วยนักล่า และไม่น่าจะเป็นระบบนิเวศที่สมบูรณ์ได้ แต่เนื่องจากงูนั้นไม่จำเป็นต้องล่าเหยื่อบ่อย และแค่นกตัวเดียวก็ช่วยให้มันอิ่มไปได้นานนับสัปดาห์แล้ว แถมที่นี่ยังไม่มีนักล่าอื่นๆ หรือมนุษย์ที่เข้าไปแทรกแซงระบบนิเวศ จึงทำให้เกาะแห่งนี้ยังคงความอุดมสมบูรณ์เอาไว้มาก หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่อง YouTube ของ Iris ด้วยนะคะ